นะคะ คราวนี้ครูดึงสมการของ u มาก่อนนะคะ สมการของ u ตัวแรกก็จะเป็นอ่า u หนึ่ง prime y หนึ่ง เพราะฉะนั้นครูจะเอา u หนึ่ง prime ไปข้างหลังนะ กลายเป็น y หนึ่ง u หนึ่ง prime บวก y สอง u สอง prime เท่ากับศูนย์ กับอีกอันนึงสมการ สี่สิบแปด ของเราก็คือ y หนึ่ง prime u หนึ่ง prime บวก y สองอ่ะอันนี้ y สองก็เป็นฟังก์ชันของ x เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เขียนก็ต้องรู้นะคะ อันนี้เป็น y สอง prime u สอง prime เท่ากับ gx เราก็เปรียบเทียบได้แล้วเห็นปะคะ เหมือนมี x ที่เรากำลังจะหากับ y ที่เรากำลังจะหา ก้อนนี้ก็เป็นเหมือน b หนึ่ง b สอง ที่เหลือก็เป็นสัมประสิทธิ์ a นั่นเองงั้นครูสามารถหา u หนึ่ง prime ได้ละ u หนึ่ง prime ก็คือ determinant หารด้วย determinant ตัวนี้อ่าเพราะฉะนั้นเอาค่าสัมประสิทธิ์มาก่อน สิ่งที่เรากำลังจะหาก็คือก้อนนี้ ถูกไหมคะ u หนึ่ง prime กับ u สอง prime ค่าสัมประสิทธิ์มาใส่ก็คือเป็น y หนึ่งอ่ะครูขอย่อนะคะ รู้แล้วว่าเป็นฟังก์ชันของ x เป็น y หนึ่ง ก้อนนี้ก็ต้องเป็น y สอง y หนึ่ง prime y สอง prime ดังนั้นเราจะหา u หนึ่ง prime ก็ต้องเอาศูนย์กับ gx มาใส่ ถูกไหม อันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ y สอง y สอง prime ส่วน u สอง prime นะคะก็จะใช้กฎของเครเมอร์ในการหาเหมือนกัน determinant หารด้วย determinant y หนึ่ง y สอง y หนึ่ง prime y สอง prime อันนี้ก็จะเป็น y หนึ่ง y หนึ่ง prime แล้วก็ศูนย์ gx อ่า determinant ก้อนล่าง เรารู้แล้วว่า y หนึ่งกับ y สองอ่ะ มันมาจากไหน yc ใช่ป่ะ c หนึ่ง y หนึ่งบวก c สอง y สอง y หนึ่งกับ y สองที่มาเขียนเป็น linear combination ได้มันต้องเป็นอะไรคะ independent พอ independent ก็แปลว่าตรงเนี้ยนะคะ Wronskian ของ y หนึ่งกับ y สองมันจะต้องไม่เท่ากับศูนย์สำหรับค่า x แค่บางตัวก็เพียงพอแล้ว ถ้าเป็นศูนย์ต้องเป็นศูนย์สำหรับทุกๆ x งั้นเราจะสังเกตเห็นว่า determinant ก้อนล่างอะค่ะ Determinant ก้อนล่าง จริงๆแล้วมันก็คือ Wronskian ระหว่าง y หนึ่ง กับ y สอง จริงไหม Wronskian คืออะไรคะ อ่า Wronskian y หนึ่ง y สอง ก็คือ y หนึ่ง y หนึ่ง prime y สอง y สอง prime ถูกไหมคะ อันนี้เป็น สอง ตัว ถ้า สาม ตัวก็คือ y หนึ่ง y สอง y สาม y หนึ่ง prime y สอง prime y สาม prime แล้วก็ y หนึ่ง double prime y สอง double prime แล้วก็ y สาม double prime นะคะ determinant ก็คือต้องเป็น det ของเมทริกซ์จัตุรัสนะคะ n by n เท่านั้นถึงจะหาได้ โอเคป่ะ อ่ะ ข้างบนกลายเป็นอะไรค่ะ หา det det ของ a b c d คุณลงเป็นบวกคุณขึ้นเป็นลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ติดลบ y สอง gx เช่นเดียวกัน u สอง prime ครูจะได้อะไรคะ ข้างล่างก็ต้องเป็น Wronskian y หนึ่ง y สอง เป็นตัวหารได้อย่างที่บอกคือ มันเป็น Wronskian y หนึ่ง y สอง มันไม่มีโอกาสเป็นศูนย์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ถูกหารด้วยศูนย์ เพราะว่า y หนึ่ง กับ y สอง independent กัน งั้นหา determinant ตัวนี้ข้างบนก็จะได้เป็น y หนึ่ง คูณกับ gx แบบนี้ แปลว่าเราจะหา u หนึ่ง เราจะต้องทำยังไง u หนึ่ง x คุณก็ต้อง integrate ถูกไหม integrate นะคะ integrate อะไรคะ ติดลบ y สอง gx dx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง อย่าลืมค่ะ เป็น integrate ไม่จำกัดขอบเขตต้องบวก c ครูก็บวก c หนึ่งไป กับ u สอง prime คุณก็ integrate y หนึ่ง gx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง dx แล้วก็บวก c สอง ไป โอเคปะคะงั้นมันก็จะได้ค่าของ u หนึ่ง กับ u สอง ออกมา คราวนี้ u หนึ่ง กับ u สอง ของเราเอาออกมาตรงนี้ ไปดูซิในชีตเหมือนกันไหมอ่าเห็นไหมคะ คุณจะได้ค่าของ u หนึ่ง prime มา เหมือนที่ครูได้เมื่อกี้เลย แล้วหลังจากนั้นครูก็ integrate ถูกป่ะ มันจะอยู่อีกหน้าหนึ่งแล้ว ครูเชื่อว่าแบบนั้น อ่า เป็นตัวนี้นะคะ คราวนี้พอมันเป็นตัวนี้ปุ๊บอะค่ะ จำได้ไหมว่า y ของเราที่เราให้ จาก y ของเราคือ u หนึ่ง x บวก u u หนึ่ง x y หนึ่ง บวก u สอง x y สอง ถูกไหม หน้าที่ของเราคือหา u หนึ่ง กับ u สอง ก็ได้แล้วนี่ไง เอามาแทนค่า คุณจะได้แล้วว่า y เท่ากับ ผลเฉลยของเราเท่ากับ u หนึ่ง เอาเข้ามาแทนค่าเลย แล้วก็คูณกับ y หนึ่ง ก็แปลว่าเอาก้อนนี้คูณกับ y หนึ่ง คุณจะได้ ลบ y หนึ่ง integrate y สอง gx หารด้วย Wronskian dx บวก c หนึ่ง y หนึ่ง อันนี้คือก้อนแรก เอา y หนึ่งคูณเข้าไป เอา y หนึ่งคูณเข้าไป บวกกับก้อนที่สอง u สอง y สอง ก็เอา y สองคูณเข้าไปในแต่ละก้อน ก็จะกลายเป็น y สอง integrate y หนึ่ง gx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง dx บวก c สอง y สอง จัดรูปให้น่ารักกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะครูก็จัดเป็นอะไรคะ c หนึ่ง y หนึ่ง บวกกับ c สอง y สอง ลบกับ y หนึ่ง integrate y สอง gx dx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง บวกกับ y สอง integrate y หนึ่ง gx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง dx ไอ้ก้อนเนี้ย มันคืออะไร มันคือ yc จริงป่ะ yc คือ c หนึ่ง y หนึ่งบวก c สอง y สอง แปลว่าก้อนหลังทั้งก้อนเนี้ย มันคือ yp ถูกไหม เพราะ y คือ yc บวกกับ yp yc บวกกับ yp ครูก็เลยมาสรุปได้ว่า สมการของเราตัวนี้นะคะ มันก็จะมี y ที่เท่ากับ yc คือ c หนึ่ง y หนึ่ง บวก c สอง y สอง บวกกับ yp yp คืออะไรก็คือที่เราพูดกันเมื่อกี้ นี่ไง เหมือนเป๊ะเลยนะคะ ลบ y หนึ่ง ว่า integrate y สอง gx หารด้วย Wronskian บวก y สอง integrate y หนึ่ง gx หารด้วย Wronskian เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือสูตรในการหา yp ของวิธี variation of parameter นั่นเอง สังเกตว่า yc ยังหาเหมือนเดิม พอใช้ c หนึ่ง y หนึ่ง บวก c สอง y สอง เหมือนเดิม ก็ไปหามานะคะ ส่วน yp ไม่ต้องมานั่งเทียบสัมประสิทธิ์เลย พอได้ y หนึ่ง กับ y สอง เห็นไหมคะ y หนึ่ง กับ y สอง จะเป็นพระเอก เอาไปแทนกับใน yp ในสูตรนี้ ถามว่า gx รู้ไหม รู้ ก็คือตัวนี้ สังเกตนะคะ สมการที่เราหาคำตอบ สัมประสิทธิ์ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง เป็น standard form แล้ว เป็นรูปแบบแล้วนะคะ ที่เราจะใช้ในการหานะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถที่จะหานะคะ yp โดยใช้สูตรนี้ได้ รู้ gx หา Wronskian เป็นแทนค่า อินทิเกรตออกมาได้คำตอบนะคะ มาถึงตรงนี้ yp ตรงนี้ไม่ต้องบวก c แล้วเนาะเวลาเราอินทิเกรตเสร็จเพราะว่า c มันมารวมอยู่กับก้อนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวไปดูโจทย์กัน มาดูตัวอย่าง สามจุดหนึ่งสี่ กันนะคะ ข้อแรก หาคำตอบของสมการ สอง y double prime บวก สิบแปด y เท่ากับ หก tan สาม x สังเกตไหมคะ ทางขวามือเป็น tan สาม x ซึ่งไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่เราจะใช้วิธี undetermined coefficient ได้นะคะ เราก็จะหาคำตอบของตัวนี้โดยใช้ reduction of order โดยการให้ y เท่ากับ yc บวกกับ yp เหมือนเดิมนะคะ เป็นคำตอบของ โอ ดี อี นี้ คราวนี้จากสมการของเรานะคะ สอง y double prime บวก สิบแปด y เท่ากับ หก tan สาม x อ่ะ เราสามารถเขียนสมการนี้ใหม่นะคะ โดยการนำสองหารตลอดได้ It can be rewritten นะคะ ก็คือสามารถเขียนใหม่ as ก็คือได้ดังสมการ y double prime บวก เก้า y เท่ากับ สาม tan สาม x ก็คือเอา สอง หารตลอดสมการ เพราะฉะนั้นครูสามารถที่จะหา yc ได้นะคะ จากสมการโฮโมของเราก็คือ y double prime บวก เก้า y เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเราจะได้ characteristic equation ก็คือ r กำลังสองบวก เก้า เท่ากับ ศูนย์ r กำลังสองก็คือลบเก้าหรือเป็น เก้า i กำลังสอง ก็จะได้ว่า r หนึ่งกับ r สอง ของเราก็เป็นบวกลบ สาม i เป็น complex นะคะ เพราะฉะนั้น yc ก็จะเท่ากับ c หนึ่ง cos สาม x บวก c สอง sin สาม x อันนี้แหละค่ะ เราจะเห็นว่าไอ้ก้อนนี้คือ y หนึ่ง อันนี้ก็คือ y สอง ของเรา เราก็ให้ y หนึ่ง เท่ากับ cos สาม x แล้วก็ y สอง เท่ากับ sin สาม x เพื่อที่เราจะเอาไปหา yp นะคะ
เราก็จะหา yp นะคะ จาก y double prime บวก เก้า y เท่ากับ สาม tan สาม x นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าข้อนี้มันก็จะมี gx เป็น สาม tan สาม x นั่นเอง